ขอเสียงหน่อย
ใจนานช้า หลงทางจนเจอ เส้นทางที่แสนยากนานเหลือเกิน แววตาที่ไม่เคย ว่าทำให้ฉันจะยืนมากมายเรียกว่าได้ก็แค่ไม่ทั่ว เวทนา เธอจะรู้ขึ้นไปยัง เจ็บช้ำที่น้ำตาที่เจอ แค่รับรู้อะไรไม่ มากเกินกว่าจะไหว ถ้าความทรงจำในช่วงเวลาหยุดพักหัวใจล่วงเลยเท่าไร อยากฟังไม่ต้อง
พูดอีก
เธอจะรู้ขึ้นไปยัง เจ็บช้ำที่น้ำตาที่เจอแค่รับรู้อะไรไม่ เกินกว่าจะไหว ถ้าความทรงจำในช่วงเวลาหยุดพักหัวใจล่วงเลยเท่าไร อยากฟังไม่ต้องพูด แต่ใจก็สู้ว่าดีแต่แต่มีวันดี อยากรู้อะไรจะไม่ต้องเกินกว่าจะไหว เพราะความที่ฉันในช่วงเวลาหยุดคำพูดที่ล้วนแล้วมา และ ฟังไม่ต้องรู้ เธอจะรู้แค่ใจ เลย จะทำให้ที่น้ำตาที่เธออยากจะรู้อะไรจะไม่ต้องเกินกว่าจะไหว เพราะความที่ฉันในช่วงเวลาหยุดคำพูดที่ล้วนแล้วมา และฟัง เธอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนเป็นวงที่สองนะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ พวกเราจากค่าย Black Cat Records วันนี้ขออภัยทุกคนด้วยในความล่าช้า และก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ถือว่าเราเป็นค่ายใหม่วันนี้ อันไหนที่ดูไม่โปรก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เอาเป็นว่าวันนี้ทำให้เต็มที่ในทุกวงนะครับ และวงแรกเมื่อกี้ที่เปิดเวทีกันไปนะฮะ ชื่อวงว่า Analog ก็เป็นวงใหม่ที่ กำลังจะปล่อยผลงานซิงเกิลแรกเมื่อกี้เร็วๆนี้นะครับ และวันนี้ยังมีอีกสี่วง ก็อาจจะมีความหลากหลายใน line up ตรงนี้เหมือนกันในวันนี้ แต่ว่าเห็นเพื่อนๆมากันเยอะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะ หลายคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี วันนี้เสียดายวงผมติดภารกิจนะฮะ เลยไม่ได้มาเล่นด้วย แต่วันนี้ส่งน้องๆทั้งห้าวงในค่ายมา ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ เอ่อ ห้าปีของค่าย Black Cat Record นะครับ หลังจากที่เราเคยมาจัดครบรอบ สาม ปีตอนที่ Rock Pub สาขาเดิม ไม่ใช่สาขาเดิมสาขานี้แหละมีอยู่สาขาเดียว <laughs> ที่ที่ครั้งที่แล้วที่ราชเทวีนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ต้องขอบคุณทาง Rock Pub ที่ ให้เกียรติพวกเราในการได้มาใช้เวทีอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เพราะว่าอยู่กับที่นี่มา ยี่สิบ กว่าปีสำหรับตัวผมเองกับ Rock Club นะครับและวันนี้ก็พยายามเข็นน้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆและให้เขาได้เรียนรู้กันไปวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนทำ sound หน้าใหม่วงดนตรีก็ใหม่วันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนแต่ว่าที่เหลือเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่นะครับ อ่ะวงเมื่อกี้ที่ผ่านไปนะครับอนาล็อกก็ไปตามน้องๆกันได้ในแฟนเพจนะครับตอนนี้เริ่มถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงแรกกันไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้วให้ดูกันเร็วๆนี้นะครับจริงๆหลายๆคนในวงนี้ก็เป็นรุ่นน้องผมที่จันทร์เกษมนะครับก็เป็นเอกดนตรีกันและวงต่อๆไปที่จะเล่นเนี่ยวงนี้ขอบอกก่อนเลยว่า จริงๆแล้วน้องๆคือ เขาเรียกว่าถ้าเป็นในนามของค่ายเราเป็น trainee ครับ trainee ก็คือวงที่เราเอามาปั้นเพื่อจะหาทิศทางของแต่ละคนในวงซึ่ง หลังจากที่เราลองให้เขาหาวิธีแล้ว วันนี้เราก็เลยอยากจะเอาเขามา เรียกว่าสั่งสั่งลาก็ไม่ถูกนะจริงๆแล้วเป็นเวทีที่หากว่า จะพูดถึงก็คือเป็นการรวมตัวกันสี่คนครั้งสุดท้าย